จ่าหน้าซองจากประเทศสโลวาเนียนะครับ ตอนแรกที่ผมสั่งไปนะครับ ผมก็กังวลมากว่าแบบมันจะโดนบวกภาษีเท่าไหร่ ผมไม่ได้เปิดดูก่อนนะครับ อันนี้เราก็มาเปิดดูพร้อมๆกันไปเลย ตั้งแต่ ยี่สิบ เดือนสี่นะครับ อาจจะมีกิจกรรมสนุกๆเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็แจกออก จริงๆ ผิวสัมผัสที่ผมสัมผัสได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆใช้โต๊ะแบบไหน สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมเพชร Unproductive Channel อีกครั้งนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าเดือนก่อนนะครับ ผมเล่น ไอ จี แล้วก็มันมีแผ่นรองเมาส์อยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยิงแอดเข้ามาหาผมตลอดเวลาเลยครับ ถี่มากๆ แล้วก็ยิงเข้าไปหาเพื่อนผมด้วยครับ ซึ่งแผ่นรองเมาส์อันนี้ครับ มันก็มันจะเป็นสไตล์แบบไม่ใช่ gaming นะครับ มันจะเป็นแผ่นรองเมาส์แบบอาจจะดู Minimal สวยงามหน่อยนะครับ ซึ่งพอเขายิง ad มาทุกวันแน่นอนครับว่ามือลั่นครับ ผมโดนมันมาแล้วครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ของ DELTAHUB นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะเห็นใน ไอ จี เหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมก็กะจะซื้อมาลองหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไง หรือว่าสั่งซื้อไปแล้วมันจะส่งมาให้เราจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่พอเข้าไปดูในเว็บของเขาแล้วนะครับ โดนครับ บอกเลย ถ้าซื้ออันเดียวมันจะเสียค่าส่งนะครับ แล้วเขาก็มีโปรโมชั่น สามแถมหนึ่ง แล้วก็ฟรีชิปปิ้งอยู่ด้วยแน่นอนครับผมก็จัดมาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นของฟินด้วยอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปให้เพื่อนอีกคนนึงอีกอันนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีใครเอาเนี่ย แน่นอนครับ ช่องเราใจดี อาจจะมีกิจกรรมสนุกๆเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็แจกออกไปให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็คอยติดตามเอาไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปกติกาการเล่นแจกแผ่นรองเมาส์อันนี้นะครับอันนี้ผมซื้อมาเป็นไซส์ M สอง อัน แล้วก็ไซส์ L หนึ่ง อันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ผมไม่ได้เปิดดูก่อนนะครับ อันนี้เราก็มาเปิดดูพร้อมๆกันไปเลย อันนี้จะเห็นได้ว่า จ่าหน้าซองจากประเทศสโลวาเนียนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันส่งมาจากประเทศนี้นะครับ แต่ว่าพอกดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อย โอ้โหมันคือประเทศอะไรก็ไม่รู้ครับ มาค้นหาข้อมูลดูทีหลังก็คือมันอยู่แถวยุโรปนะครับ ก็ส่งมาไกลมาก ระยะเวลาในการส่งนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ เดือนสี่นะครับ เพิ่งส่งมาถึงประมาณ วันที่ สิบเอ็ด เดือนห้า ก็ใช้เวลาส่งประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ แต่เขาก็เมลมาบอกนะครับว่า ช่วงนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์โควิด อาจจะใช้เวลาส่งนานนิดนึงนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้น แต่ว่าผมมารู้ทีหลังนะครับว่า เร็วๆนี้มีร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยเข้ามาเปิดเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ผมสั่งเขายังไม่ได้เปิดนะครับ เสียดายมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อาจจะไปลองค้นหาดูก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย สภาพกล่องภายนอกก็ จากการขนส่งก็ดูค่อนข้างเยินนิดนึงนะครับ เพราะเขาไม่มีกล่องอะไรใส่ข้างนอกมาก่อนก็ อ่าเป็นกล่องของมันเลย แล้วก็เอาสกอตเทปพันติดกัน แล้วก็ส่งมาเลยนะครับ เขาแพ็คมาแน่นหนามากครับ ผมเปิดไม่เป็นครับตอนนี้ เราใช้พลังยัดเข้าไปเลยแล้วกัน อือ อือหือ อืม ตอนนี้ก็เปิดได้แล้วนะครับ ลองดูด้านใน อืม ด้านในมีกล่องเล็กอีกอันนึงครับ ผมนึกว่ามันจะ ใส่มาในกล่องนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็มี กระดาษกันกระแทกมาให้เราอีกอันนึง แต่เราไม่เอา เก็บกลับไปครับ นี่นะครับ สภาพกล่องด้านนอก อันนี้ก็จะเป็นไซส์ L นะครับ แผ่นใหญ่สุด ตัวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับของ DELTAHUB มันจะมีทั้งหมด สาม ไซส์ครับ ก็คือเป็นไซส์ S M L ซึ่ง ราคาก็ จะแตกต่างกันไปครับ อยู่เริ่มต้นที่ประมาณ อ่า ยี่สิบเก้า ยูโรจนไปถึง สามสิบเก้า ยูโรนะครับ ก็จะตกเป็นเงินไทยประมาณพันนิดๆ พันหนึ่งถึงประมาณ พันห้าร้อย ครับ อันนี้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆใช้โต๊ะแบบไหน ด้านในพอเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีการ์ดหนึ่งใบ เป็นการ์ด welcome เฉยๆ ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีตัวแผ่นรองเมาส์นะครับ อ่า ใส่ ตัว packaging มาจะเป็นเหมือนพลาสติกที่สัมผัสแล้วดูนุ่มนิดนึงนะครับ ซึ่ง ดูดีมากๆเลย เรามาเปิดดูภายในนะครับ อ้าวผมฉีกถุงขาดไปซะแล้ว โอเค มาแล้วนะครับ ด้านในก็จะมีตัวแผ่นรองเมาส์แล้วก็ รัดยางมาให้เป็นยางสีดำ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัว material เป็นยังไงบ้าง โอเค เรากางมันออกมาแล้ว ก็ใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดของเขา ครับ แผ่นรองเมาส์อันนี้รู้สึกว่าจะทำมาจาก วัสดุเหมือน กำมะหยี่หรือว่าสักหลาดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยว ผมอินเสิร์ตภาพใกล้ๆให้เพื่อนๆดูแล้วอาจจะ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ด้านขวา ด้านขวาล่างนะครับ จะมีสกรีนโลโก้ของเขาไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า โอเค ลองดูกันนะครับ แสง อ่า เห็นแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน จุดซิลิโคนกันลื่นนะครับ พอวางลงไปมันก็จะยึดติดกับโต๊ะเรา ตัวยางกันลื่นของเขานะครับ ถ้าเกิดวางไว้เฉยๆ มันก็อาจจะมีเลื่อนบ้างนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเรามีน้ำหนักวางลงไปสักประมาณ ถ้ามีน้ำหนักกดลงไปสักนิดนึง มันก็จะเหนียวขึ้นมาเลยนะครับ มันก็จะเกาะกับพื้นผิวเราได้ดีมากครับ ส่วนตัวของ ขอบของแผ่นรองเมาส์นี้นะครับ ก็ใช้เป็นการ เย็บเก็บงานมาอย่างดีครับ ไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยให้มันลุ่ยได้ครับ คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้แผ่นรองเมาส์ปกติที่ไม่ได้เย็บเก็บขอบมานะครับ ก็จะ อาอาจจะเคยเจออาการที่มันใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะสามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เย็บมาเรียบร้อยดีครับ สัมผัสแรกก็จะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากแผ่นรองเมาส์ปกตินะครับ เพราะว่ามันจะรู้สึกเหมือนมันเป็นผิวสัมผัสคล้ายๆพรมนะครับ มันไม่ได้รู้สึกว่าลื่นเท่าไหร่ และมันก็จะมีขนๆเล็กๆมาโดนมือเรานะครับ ก็ รู้สึกดีไปอีกแบบหนึ่งครับ จริงๆผิวสัมผัสที่ผมสัมผัสได้นะครับ จริงๆ material มันก็ออกจะคล้ายๆกับ ถาดใส่ของที่ผมซื้อมาจาก อีเกีย นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดสมมุติ เพื่อนๆนึกไม่ออกก็อาจจะไปหาจับตัวนี้ที่ อีเกีย ดูก่อนก็ได้นะครับ มันก็จะเป็น feel นี้ คล้ายๆกันเลย สีก็แทบจะเหมือนกันเลยครับ แล้วก็เวลาเราเลื่อนเมาส์อะครับ มันก็จะไม่ได้รู้สึกลื่น smooth เท่ากับแผ่นรองเมาส์ปกตินะครับ ก็ถ้าสมมุติเพื่อนๆวาง MacBook ทำงานอะไรอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมาะดีเหมือนกันนะครับ มันรู้สึกมันนุ่มมือแล้วก็อุ่นมือมากกว่าการที่เราวางไว้บนโต๊ะปกตินะครับ ผมว่าแผ่นรองเมาส์อันนี้อาจจะ เหมาะสำหรับใครที่อยากตกแต่งโต๊ะหรือว่าตกแต่งโต๊ะทำงานนะครับ ไม่ได้ อยากจะเล่นเกมจริงจัง หรือว่าใครอยากได้ก็รอติดตามเล่นเกมกับผมก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะแจกไปหนึ่งชิ้นให้เพื่อนๆเอาไปลองกันดูครับ สำหรับตัวนี้ครับ ผมซื้อตัวโปรโมชั่นของเขามานะครับ ก็คือ สามแถมหนึ่ง แล้วก็ฟรีชิปปิ้ง ราคามันตกอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย บาทครับ ซึ่งผมสั่งมาเป็นไซส์ M สาม อัน แล้วก็ไซส์ L หนึ่ง อันนะครับ ราคามันจะตกอยู่ประมาณแผ่นละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งผมคิดว่าราคานี้มันก็ค่อนข้าง ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ พวกแผ่นรองเมาส์สำหรับเล่นเกมก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็แพงกว่านี้อีกนิดนึงก็มีครับ ซึ่ง ใครที่เป็นสาย จัดโต๊ะทำงานอยู่บ้านก็ จัดกันไปได้เลยครับ อันนี้ ไซส์ S ขนาดของมันคือ สิบเอ็ด นิ้วคูณ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยาวพอสมควรและ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติใคร มี อยากจะวางของเช่นแบบวางโน้ตบุ๊กหรือว่าวางอะไรก็อาจจะไม่พอนะครับ อันนั้นอาจจะเหมาะสำหรับการแบบวางเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเล็กๆอันนึงนะครับ แล้วก็ไซส์ M ของเขาเนี่ยจะมีขนาดก็คือ สิบสองคูณสามสิบห้า ซึ่งมันก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งผมสั่งมาเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวเปิดออกมา insert ให้เพื่อนๆดูละกันครับ แล้วก็ไซส์ L ของเขาก็คือตัวนี้ขนาดมันก็จะประมาณ สิบแปดคูณสามสิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนึกขนาดไม่ออกนะครับ ก็ให้นึกถึงขนาดโต๊ะ อีเกีย นะครับ โต๊ะ อีเกีย ก็จะลึกประมาณ หกสิบ เซนติเมตร อันนี้ก็เกือบสุดโต๊ะ เหลืออีกประมาณ สิบ เซนติเมตรก็จะสุดขอบโต๊ะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่มาก ตอนแรกที่ผมสั่งไปนะครับ ผมก็กังวลมากว่าแบบมันจะโดนบวกภาษีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอ ถึงวันที่เขามาส่งก็ไม่มีอะไรครับ เขาก็มาส่งเลยไม่ได้มีภาษีหรือว่าอะไรอย่างที่ผมคิดครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีไป โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย